สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะคะ มา เรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนเนาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นอย่างไรบ้าง King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วย Nine of Cups เก้าถ้วย Ace of Swords แปดดาบ The Hangman แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญ ดูดูแล้วนะ เมถุน คือในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณกับ อ่าเขาเรียกอะไร ตัวละครสมทบอะค่ะ คือที่มีประเด็นกันอยู่เนี่ย ไอ้รู้สึกว่ามันยังคงมี เรื่องราวที่มันยังแบบ ยังเป็นปัญหาอยู่ มันยังดูแบบยังเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง คือแบบ ดูห้อยเป็นไส้กรอกอีสานอยู่เลยอะ คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ คือมันยังนิ่งอยู่ มันเหมือนมันจะจบมันก็ไม่จบ แต่มันนิ่งค้างไว้อะ แล้วรอการแก้ไข แต่ถามว่าแก้ไขได้ไหม ก็ยัง ยังไม่สักทีอะ ยัง ยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการอะ เพราะว่าคือตัวคุณอะ ยังคงมีความแบบ ยังรู้สึก คุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ค่ะ คุณยังมีความรัก ยังมีความที่แบบว่า อยากให้คนคนนี้มา มาเคลียร์ความสัมพันธ์กับคุณ ไอ้รู้สึกว่าที่ผ่านมามันจะเกิดในเรื่องของความที่ คนคนนี้ ทำอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณได้ หรือ มันมีในเรื่องของความ ความสุขในแบบของตัวเอง ความสุข ที่ตัวเองต้องการแต่เพียงฝ่ายเดียวโดยไม่คำนึงถึงคนอื่น หรือแบบเขาเรียกอะไร การหาความสุขใส่ตัวโดย โดยทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะ โดยทำให้คุณเดือดร้อนอะ อะไรแบบเนี้ย ไอ้รู้สึกว่าตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างมีความนิ่งของคุณมากๆ ไอ้สาวก็นึกว่าเขาเป็นอัมพาตแต่ที่จริงไม่นะคะ คือนั่งเฉยๆ คือแบบ คนคนนี้นิ่งจริงๆ นิ่งแบบไม่คิดชีวิต นิ่งแบบ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ความสัมพันธ์มันก็เลยนิ่งไปด้วยทั้งๆที่คุณก็แบบมีการเฝ้ารอเนี่ย คุณหน้าตาเราห้อยขนาดนี้ คุณแบบเฮ้ยมึงสักทีดิ แต่แบบแม่ง ปัญหาก็ยังไม่จบ ค้าง ค้างเก่ง ค้างเก่งมากนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วคนที่ชาวราศีเมถุน เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะ มาดูกัน Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย Five of Wands ห้าไม้เท้า The Judgment Five of Cups ห้าถ้วย Ten of Pentacles สิบเหรียญ คือ คือสำหรับคนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงอะ ตัวเขาเองอะนะที่ผ่านมา ไอ้สาวว่าเขาอยากที่จะมีการพูดคุยหรือว่า อยากยื่นถ้วยให้อยู่แหละ แต่มันดูเหมือนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ คือมันมีปัญหาเกิดขึ้นกันที่คุณสองคนทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนั่นคือการที่มันเกิดความเสียใจ เกิดความแบบ ทะเลาะกันแล้วไม่ไม่ได้ดีต่อกันอะเขาเรียกอะไร ทะเลาะกันแล้วแต่ปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ทะเลาะกันแล้วแล้วแบบจบกันในแบบที่ ต่างคนต่างอยู่อะแต่ความรู้สึกมันยังมีอยู่ไง แล้วแบบเสียใจไหมเสียใจ เสียความรู้สึกชิบหายแล้วถ้วยหกอะคือทำถ้วยหกแล้ว <laughs> ไม่มีน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือแม่งแบบมันเกิดความแบบ โอ้โห ดูคร่ำครวญดูแบบอยากจะเคาะพูดดีๆ อยากจะขอร้องอ้อนวอน อยากจะแบบมีการแบบ เอ้ย กันใหม่ได้ไหมแต่แต่คนคนนี้แม่งก็แบบ อืม ไอ้แต่ว่าเขายังไม่กล้าพอที่จะมา ทำอะไรได้ด้วยด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเลย มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เหมือนสลวนนะคะเหมือนกำลังแบบ แล้วกูจะยังไงดี ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เป็นสิบมันเป็นสิบเหรียญอยู่นะ คือ ที่จริงมันมีความมั่นคงหรือสามารถพัฒนา กันในแบบที่มีคอมมิชเมนต์กันได้แบบจริงๆจังๆอะแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันอาจจะ ดูรักสนุกเกินไปหรือเปล่า ดู ดูยังไม่พร้อมอ่ะ อืม เขาดูหน่อยค่ะว่าแล้ว ในช่วงของเดือนมิถุนายน หกสี่ สถานการณ์ความรักของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไร มาดูกัน Ace of Wands นะคะแปดไม้เท้า Three of Wands สามไม้เท้า The Sun Five of Pentacles ห้าเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ สำหรับนะคะชาวราศีเมถุน คือดูแล้วเนี่ย ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยหกสี่เนี่ย คือตัวคุณอะนะ ไอ้สาวว่าคุณรอจริงๆอะ คุณรอให้เขามามีการพูดคุย รอคอยคำตอบ รอคอยความชัดเจนจากเขา รอคอยการกระทำของเขาที่จะแบบ เฮ้ย มีการกระตู้ฮูกลับมา การทักทายจากเขา การที่เขาส่งข้อความมา การสื่อสารจากเขา ทั้งหลายแหละ คือคุณรอ คือแบบสักทีดิ มึงจะยังไง เฮ้ย กูก็รอคอยการที่จะเป็น เดอะซันให้มึงอะ กูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คืออยู่ที่มึงเลยเนี่ย มึงก็ไม่มาสักทีแล้วแบบ กูอยากที่จะยัดเยียด ความจริงจังให้กับมึงอย่างเต็มเปี่ยม คือ คือพร้อมมาก คือ อยู่แค่มึงเลยแต่แบบไอ้สารู้สึกว่าคุณจะยังอยู่ในช่วงของความแบบ เหงาเหงาอะ เพราะมันอยู่ในระยะเวลาที่คุณจะต้องรอคอยในเดือนเนี้ย รอคอยการการทักทายกลับมาการสื่อสารกลับมาของเขาเนี่ยแหละ เพื่อที่จะแบบว่าได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือแบบว่าตกลงกันว่าเออสรุปแล้วจะยังไงกันในความสัมพันธ์ เมถุนคุณจะแบบซึมๆอ่ะไอ้สาวว่าคุณจะยังคงโดดเดี่ยวอยู่เพราะว่า จิ้มผิดอีกอะคือมันเป็นอะไรที่มองไปข้างหน้าแล้วเหมือนรอคอยให้แบบว่า มีการมาถึงฝั่งฝั่งเนี้ย รอคอยเรือจากตรงนั้นเพื่อที่มาถึงฝั่งจากตรงนี้ซึ่งมันใช้เวลา นะความจริงจังที่อยากต้องการหรอ มันต้องรออะค่ะไอ้สาวรู้สึกว่าคุณจะต้องรอในช่วงเดือนเนี้ย ให้ดูซิแล้วคนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงอะ สถานการณ์ความรักของเขาในช่วงเดือนมิถุนายนหกสี่เป็นอย่างไรมา Ace of Swords ค่ะหนึ่งดาบ Nine of Wands เก้าไม้เท้า The Temperance Two of Pentacles สองเหรียญแล้วก็ The Strength คือสำหรับคนที่ชาวราศีเมถุนถุย ลิ้นพันขอโทษค่ะคือคนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงอะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนหกสี่ ไอ้สาวรู้สึกว่าตัวเขาเองมีความลังเลเหมือนกันนะลังเลที่จะตัดสินใจ ที่จะมีการ พูดคุยเจรจาหรือการกลับมาหาคุณไอ้สาวรู้สึกว่าคุณกับเขามันจะมีความนิ่งๆกันอยู่อะ คือคุณก็นิ่งรอเขาส่วนเขาก็นิ่งเพื่อที่จะตัดสินใจที่จะแบบเออ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับคุณสักทีอะ แต่ดูแล้วคนคนนี้ในช่วงของเดือนนี้มันยังมีความแบบ ก้าวไม้เท้า มันจะปิดกั้นอะไรนักหนามึงบ้านขายไม้อะคือมันเยอะไม้เท้าเขาเยอะดูดูกันกันดูแบบเอ้ยฉันยังไม่พร้อมดูแบบ ฉันเหน็ดเหนื่อยฉันมีความระแวงในความสัมพันธ์กูก็ไม่รู้กูจะทำยังไงแต่มันก็ดื้อดูดูมีความดื้อดึง ดูมีความแบบเฮ้ยมึงอย่าเพิ่ง ไม่ชอบให้ใครมาบังคับด้วยสิแล้วยังไงต่อแล้ว ความสัมพันธ์ตอนนี้มันก็ออกมาแล้วแต่แบบจะตัดสินใจเลยไหมมันเฮ้ยขอคิดก่อนอีโก้ก็ล้น หน้าบาง ทำอะไรนี่กลัวกลัวเสียหน้าด้วยแล้วไง ความดื้อดึงของเขามันมันมากจริงๆอ่ะ ไอ้สาวเลยรู้สึกว่าตัวเขายังอยู่ในช่วงการแบบสองเหรียญอ่ะคือแม่งจะยังไงดีก็กูก็ไม่รู้แต่แบบกูก็อยากจะตัดสินใจให้มันได้คือแบบตอนนี้เขาเองก็เอาจริงๆความรู้สึกเขายัง ไม่เสถียรเลยอะค่ะคุณจะเอาอะไรกับคนคนนี้คือไอ้ที่เขานิ่งๆอ่ะ บางทีตัวเขาเองยังยังไม่ไหวแหละมันเป็นความรู้สึกที่เขาก็พยายามที่จะฮีลตัวเองหรือพยายามที่จะปรับสมดุลความรู้สึกสรุปแล้วกูจะต้องยังไงนะแล้วกูจะตัดสินใจไงให้มันถูกต้องให้มันโอเคแล้วก็ทำตัวแบบมีกำแพง มีกำแพง ปิดเก่ง ดูแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งอารมณ์แบบอย่าเพิ่งเข้ามาหรืออย่า อย่าเพิ่งอะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์ดูดื้อดึงดูแบบยังไม่มีความกล้ามากพอที่จะทำอะไรทั้งสิ้น ตัดสินใจยังไม่กล้าตัดสินใจเลยอะมันยังแบบเหมือนเขายังไม่ยังไม่รู้หรือแบบว่า อยู่ในช่วงของการแบบชั่งความรู้สึกอยู่ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยสับสนมากเลยสาสุก็คนคนนี้ค่อนข้างสับสน ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนมา Ace of Swords ค่ะเด็กถือดาบ Four of Cups ค่ะสี่ถ้วย The Star Separation Deception นะคะ Sudden Separation โอ้โห Wait Recovery นะคะ แล้วก็ There's something better สำหรับนะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำกับคุณคือ ตัวคุณกับเขามันมีการห่างกันไปจริงๆ การที่มันไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์ การที่เกิดเรื่องขึ้นแล้วมันหาคำตอบไม่ได้ หรือหาจุดที่ลงตัว การเคลียร์กันให้มันรู้เรื่องให้มันเสร็จสิ้นไม่ได้ ความสัมพันธ์จบกันไป แยกกันไปในแบบที่ไม่มีคำตอบ กูไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น กูไม่รู้หรอกมึงจะจัดการอะไรยังไง แต่แม่งไม่ได้คุยกันแล้วอะแต่แบบ แล้วมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแล้วมันจบกระทันหันด้วยเขาเรียกอะไร มันไม่ถึงกระจบกระทันหันแต่มันแยกอะมันห่างกัน มันไม่ได้คุยกันแบบกระทันหัน แต่คุณเชื่อไหมว่ามันมีการสอดส่องกันอยู่ ทั้งคุณกับเขา มันมีการคอยดูคอยมอง อยากรู้เรื่องของกันและกันอยู่ตลอดเวลา ให้เราบอกว่าเวท คุณรอก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้ว่าแบบ เออ มันจะได้มีการมาฟื้นฟู มีการมา return มีการมากลับมาฟื้นคืนกันไหมในความสัมพันธ์มันมีค่ะ แต่เพียงตอนนี้มันใส่หน้ากากกันในแบบที่ ดูไม่สนใจ ดูไม่แคร์ต่างฝ่ายต่าง ดูไม่แคร์กันเลย ดูแบบนิ่งๆกัน ดูแบบเอาเรื่องของมึง คือถ้ามึงจะคุยกับกูมึงต้องทักกูมาก่อน อีด้านนั้นก็มึงก็ทักกูมาก่อน กูไม่ได้ผิด มึงเป็นคนเลือกจะเดินจากไปเองนั่นมันเรื่องของมึง มึงจะทักกูมาไหม มึงให้กูรอนานแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกคนนึงก็แบบว่า ทำตัวไม่ถูก ยังไงดีว่าแม่งกูก็เดินออกมาแล้วแล้วแบบ ให้กูกลับไป กูก็ไม่กล้ากูต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยคือมันมีความแบบ ทำตัวเย็นชาทำตัวเหมือนไม่อยากได้ความรักจากกันและกันแต่แม่งแบบสอดส่องกันอยู่ตลอดอ๋อ ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่า ไอ้การที่คุณกับเขามีการจากกันไปพลัดพรากกันไปในแบบกระทันหันอะ อันที่จริงมันจะทำให้คุณกับเขามันมีการ เขาเรียกอะไรอะเจอสิ่งที่ดีมากกว่านี้ มันไม่ใช่ว่าคุณจะไปเจอคนอื่นหรือเขาจะไปเจอคนอื่นแต่หมายถึงว่า ด้วยสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้ตัวคุณกับเขาได้มีการกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ในแบบที่มันดีกว่าเดิมอ่ะ มันเหมือนมันได้คิดอ่ะมันเหมือนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ ให้มันมีการปรับ อะไรบางอย่าง แล้วกลับมาคุยกันในแบบที่ดีกว่าเดิมอ่ะ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของนิสัยจากที่ก่อนหน้านี้มันดูแบบ คนนึงก็ คนนึงก็รักอ่ะส่วนอีกคนนึงมันก็แบบเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออพอมันพอมันไม่โอเคขึ้นมามีการห่างกันไปมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย การที่ ก่อนหน้านี้เคยมีคนที่ดูแลมากๆรักมากๆแล้วตอนนี้มันไม่มีอ่ะมันเป็นยังไง มันมันได้มีการได้คิดได้ ได้ทบทวนอะค่ะจากจากที่มีการห่างกันไปในแบบกระทันหันแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะมันจะเป็นอะไรที่คุณกับเขามันจะมีการ balance กันอ่ะอืม มันจะมีการได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วมัน มันจะเข้าใจกันกว่าเดิมด้วย ด้วยเนื้อแท้มันเข้าใจกันในแบบที่ รู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรรู้ว่าต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เออเอาเข้าไป ให้สาก็เลยจะบอกให้เมถุนสู้ๆนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้แต่มันแบบ กูต้องรออะ รอหน่อยเนาะ สู้ๆนะคะขอดูหน่อยค่ะว่า ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนมิถุนายนหกสี่ Cancer กรกฎ Saturn มังกรแล้วก็ Mercury เมถุน กรกฎมังกรแล้วก็เมถุนโอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย